ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะแม่นอิหยังก็เฮ้อเลขบึ้งหรือเลขหยังแต่กี้ว่าอัน
ลงเลย สิบ
ผี
สิบงวดน่ะ
งวด
อืม
มันเป็นยังไงครับสิบงวดครับเจ๊เล่าให้ฟังนะ
<chuckles> สิบงวดยัง ยังบ่แล้วแม่นบ่ สิบงวดนี่
เดี๋ยวยังไม่แล้วเนาะ
ยังบ่แล้วแล้วอยากฟังมาถือกหลายแท้
มามาถึ
เออมันถึกหลายนะก็เลยโอ้ย
<laughs>
ผีฝรั่งมาบอกว่าติ
อา
ฮะผี
บ่แม่นผีฝรั่งมาบอก
เออ
บ่แม่นมาบอก ท้าผี
เออ
อืม
อืม ท้าผีขอ ขอลอตเตอรี่เพิ่น
ครับ
ขอเพิ่นว่า อั่น ให้ ของไผของข้อยบ่
ครับ
อ้าว
กดวางก่อนที่อ้วนเออ
วางหรือจะรับครับ
ผู้ใดน้อนี่
ไม่รู้จิตตา
ไอ้กลาง
จิตตาอ้อ
ค่าปูบ่
ท้า อันน่ะ ปู่ ปู่ฝรั่งมาหา
อืม
เพิ่นมาหา เพิ่นมาหา ตอนนั้นก็เลย ว่าคันแม่นผีอีหลีน่ะให้ถูกเบิ่งดู ข้อยว่าจั่งซี้ อือ
อ่า
คันแม่นผีอีหลีน่ะให้ถูกเบิ่งดูเลขข้อยว่า อืม
ครับ
ให้มาโลดสิบงวดข้อยว่าคันแม่นแม่นอีหลี
อืม
โอ้
เพิ่นก็ให้อีหลีตั่ว
สิบงวดเลยเหรอครับ
สิบงวดติดกันเนาะ
งวดแต่ละงวดนี่ถูกเยอะไหมเจ๊
ก็ถูกสองตัว
โอ
สองตัวงวดสุดท้ายเพิ่นให้สาม
้สองตัว
อั่น บ่แม่นว่าเพิ่นให้ อั่น ได้สามตัว
สามตัวเลย
งวดสุดท้ายงวดที่สิบได้สามตัวก็
โอ้
หลังจาก
คือสิบงวดนี่สิบงวดเรียงเลยเหรอครับ
แม่น เรียงสิบ
ไม่ไม่ไม่มีเว้นเลยใช่ไหมติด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 กันเลย
บ่เว้นเลย อา เพราะว่าลอตเตอรี่อยู่พี้คือกันล่ะกับ อันน่ะ อั่น คือกันล่ะกับตำลาว
อื
ลอตเตอรี่อยู่พู้นน่ะ อืม
มแล้ว
อันน่ะ มันสิมีจันทร์ พุธ ศุกร์ จั่งซี้น่ะ อืม
แล้วแล้วเป็นยังไงครับรอบนี้ฝันฝันแหละครับฝัน
มื้อคืนนี่ฝัน มื้อคืนนี่ฝันเห็นตัวเลข เลขลอยมาก็จั่งว่า อือ ฝันเห็นตัวเลขนี่คือศูนย์สี่เด้อที่เห็น เห็นศูนย์สี่กับสี่หก
เห็นศูนย์สี่กับสี่หก
กับสี่ กับสี่หก
มันมาแบบไหนครับเจ๊
แบบเจ้าของว่ามีความรู้สึกว่าเจ้าของฝัน เบิ่งจั่งหนึ่งคือว่าบ่รู้ว่าไปไส
อืม
บ่ บ่รู้ว่าเจ้าของไปไส แต่ว่าได้เลขน่ะ ศูนย์สี่กับสี่หก
ลอยมาเลยเหรอครับ
ลอย ลอยมาจั่งซี้ ลอยมาให้เราเห็นจั่งซี้น่ะว่า
โอ
ศูนย์สี่กับสี่หก
้
อือ ยามมื้อเช้า แล้วความฝันเจ้าของน่ะจำบ่ได้ แต่ว่าจำได้แต่ตัวเลข
อืม
อือ
อืม
จำได้แต่ตัวเลขน่ะ ศูนย์สี่กับสี่หกน่ะ
ครับ
อือ ที่ได้ ที่ได้มาเนาะ อือ
จำได้คักเลยนะเจ๊เนาะ
อ่าจำได้เนาะ อั่น ปกติเนาะ คันแม่นฝันเราจะแม่นเราจำบ่ได้ ซึ่ง
อืมตัว
อันนี้มาจำได้แต่
ตัวใดก็
ศูนย์สี่กับสี่หก จำได้แต่ตัวเลข เอ้า แต่ว่าความฝันน่ะเจ้าของจำความฝันเจ้าของบ่ได้ แต่ว่าจำได้ตัวเลข
สี่หกหันสี่เก้าเนาะ
แม่น อือ
คืออยู่มังหันนั่งเอากันสี่ร้อยองลององลองเลย
อือ
อืม
ก็ยังว่า จั่งว่า อั่นจั่งใด
เออ
อั่น บ่เคย บ่เคยเห็นแบบนี้จั่งซี้น่ะ จั่งใดฝัน ฝันแล้วจำความฝันน่ะจำบ่ได้เลย แต่ว่าจำตัวเลขได้
จำตัวเลขได้
อือ
มาบอกเลยค่ะค่ะกว่าซั่นเถาะ
อือ มาคักมาแหน่ซั้นดอก สี่ศูนย์ สี่ศูนย์
บ้านนี้
ศูนย์สี่ นั่นแหละ
อันคือหูยินข่าวว่ามีบึ้งบ่
แม่นมีบึ้งอยู่
คือแม่นแท้เลขบึ้งมันเป็นจั่งใดอยู่บ้านไผเลขบึ้งนี่
<chuckles> เลขบึ้งอยู่บ้าน
มันเข้าปะครับ
อยู่บ้านข้อยน่ะเข้าอยู่เดะ เออ
อ้าวไปเฮ็ดรังอยู่ในเรือนเจ้เลย
แม่น อยู่ในที่นั่นล่ะ
โอ
อยู่ใน้ที่บริเวณบ้าน
คือโชคดีแท้
มื้อเช้านี้ก็ไปเอา
อืม
อือ มื้อเช้าไปหยอดไว้แล้วมื้อเช้านี้ หยอดเพิ่นเอาขึ้นมาให้ อ่า ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
อืม แต่ว่ามื้อเช้านี้ข้อยไปขอข้ามโขง <laughs> มื้อเช้าไปขอตำลาวมื้อ้เช้านี้
โอ เลขถ้ารัฐบาลเราดีมากไป
บ่ทันได้ขอ อันนี้สิขอมื้อเลขออก ปกติเพิ่นจะให้มื้อเลขออก
แต่เก่านี่คือออกดู๋บ่เลขบึ้ง
ฮ้วย ก็ได้สองงวดเนาะ
อืมได้สองงวด
ได้สองงวดเดะเลขบึ้ง
อ้อ
เลขบึ้งมาได้ ได้สองงวดเลขบึ้ง ได้ ได้จากไทยกับได้ อั่น ลาว
ได้ไทยตัวใด
สอง เอ้า งวดนั้นได้ไทย อ่า เจ็ดสี่บ่ เอ๊ย บ่แม่น อ่า เจ็ดเก้า แม่นบ่
ไทยห้าสอง
โอ๊ย บ่แม่นไทยห้าสอง <laughs> จำ
ลาว
เออ
เก้าเจ็ด
ลาวเก้าเจ็ด ไทยห้าสอง แม่นแม่นแม่น จำ จำผิด จำผิด <laughs> มันหลาย มันหลายหลายก็จำผิดจำถูก
มันหลายงวด
อือ งวดนี้ งวดนี้ก็นี่ล่ะ งวดนี้ มื้อเช้านี้ขอ ที่ อั่น เข้าไปนะ เพิ่นให้มาน่ะ ห้าหกสาม
อืม
สามตัว หงายพร้อม
อืม
<laughs> หงายไว้เลยนะ ห้าหกสามน่ะ
สามารถไปไทยได้บ่
ก็แล้ว แล้วแต่เนาะ อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่
เออแล้วแต่
มันก็บ่แน่เนาะ
มันบ่แน่บ่นอน เราก็บ่ บ่รู้เนาะ
เออ เราก็บ่ทันลงเนาะ
อือ
มันบ่ทันมั่นใจแต่ว่าเลขฝันนี่เห็นเป็นโตจื่อได้
อือ อืม แม่น เห็นเป็นตัวจื่อได้เลยเลขฝันนี่
อืม
อือ เห็นเป็นตัวจื่อได้เลยเลขฝัน
งามงามเลขฝัน
อือ
ตัวใดเกาะ
สี่ศูนย์กับหกสี่
อืม
อือ สี่ศูนย์กับหกสี่
อันนี้ไทย
เลขไทย
อืม
แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าสิไปไทยหรือไป อั่นน่ะ ลาวเนาะ แต่ว่า อั่น เลข อั่น ฝันนี่ เรา เราก็บ่รู้ว่าสิไปทางใด
อืม
อันเลขฝัน
<laughs> เออ แล้วแต่ แล้วแต่ผู้สิเอาเนาะ แล้วแต่ผู้สิซื้อเอา
เออ
มาดามดวงเฮง
อือ
หรือบ่เอฟ
อือ
ซี โทรถามได้บ่
อือ อ่า
เบอร์โทรได้บ่
เบอร์ เบอร์โทรนี่
อืม แม่น ผู้เพิ่น เพิ่นอยากได้ตำลาวก็มี
<laughs>
หรือสะดวกบ่ซั้น
อ่า ให้เพิ่น ให้เพิ่นเข้าไปเบิ่งใน อั่นน่ะ ในคลิปเอาอืม
จ้ะ
คันเขา
รับบ่สายบ่ไหวเนาะ
เพราะว่าเออ เรา เรา เราบ่สะดวกจั่งซี้ <laughs>
อื ม
ให้เข้าไปเบิ่งในคลิปเอา
แม่นอยู่ดอก
ผู้ใดอยากได้ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเอาดีกว่าอืออือ
ค่ะง่ายกว่าเนาะ
ง่ายกว่า
ฝันคักคักเนาะศูนย์สี่ว่าซั้น
เออแต่ว่าฝันนี่ฝันคัก ฝันคักเมื่อคืนนี่หั้น ฝันก็คือจำได้เลยหั้นน่ะ
อืม
จำได้ จำได้คักเลยล่ะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่น่ะกับ อั่นน่ะ
อืม
สี่หกน่ะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
สี่หกหกสี่นี่
อ๋อแขนแขนพี่น้อง
เกือบคัก
เออเอา
สองเม็ด
เอาผู้ที่ดีว่าไรมา
แขนแขนอืม
คือแค้นแค้นเลยคือศูนย์สี่กับสี่หก
อา
โอ้ หกสี่ กลับเอาเนาะเจ้เนาะ
กลับเอา กลับเอา
ค่ะ เดี๋ยวสิย้ำโค้งสุดท้าย
แล้วแต่เออ แล้วแต่เอ่อดวง อันนี้ดวงดวงไผดวงมันเนาะ
อืม
เออ
ค่ะ โอ้ย อยากไปเห็นแหน่เนาะ อั่น บึ้งอยู่หลังบ้านติ
เออ เออ อยากไปเห็นก็ไป อยู่เรือน <chuckles>
อยู่ใกล้เจ๊ยาบ่ อยู่ไส
เออ ก็อยู่ ใกล้ใกล้กันล่ะค่ะ
ใกล้ๆ กัน ไม่ไกลกัน
บ่
อืม
อืม เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เราเอาหยอดลงในรูสิบ่ เอาเลขหยอดบ่
เอา เออ อันน่ะ กระดาษหยอดลงไป
อืม
ทันได้เอาขึ้นมาให้ได้หยอดไว้ <chuckles> แต่ไปเบิ่งแต่ตัวเลขไว้
โอ้ เพิ่นสิเอาขึ้นมายามใดหั้นหนิ
อั่น บ่ อั่น ข้อยน่ะทันได้หยิบขึ้นมา แต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นมาไว้แล้ว
เออ โอ
อืม
้
เพราะว่า อั่น
คันเราสิเอาเลขใหญ่นี่ก็คือไปหยอดใส่รูไว้
ก็หย่อนลงไปเออหย่อน หย่อนลงไป
เออ
หย่อนลงไป
บัดนี้โดนปานใดเพิ่นจั่งเอาขึ้นให้เบิ่งเลข
ฮ้ายประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วแต่ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วแต่
อืมโอ้มานั่งท่าจนวินพู้นตั่วหนิ
อืม
หรือว่าเราหยอดไว้เราก็หนีไปเฮ็ดหยังจั่งมาเบิ่งซี้บ่
เออ เออ หั้นล่ะ ก็เราก็หยอดไว้แล้วเราก็ไปหา
อื
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ม
เราก็ค่อยมาเบิ่ง
แต่กี้อั่น ไปเอาเลขบึ้งเอาบ่เป็นจั่งซี้ล่ะ หยอดไว้บ่ขึ้นมาจักเที่ยเลยหนีก่อน
<chuckles>
<laughs> อีหลีเดะ
อันนี้ข้อยแต่กี้แต่กี้ก็บ่รู้จักเลย
เอาบ่เป็นเออ
เคยเห็นแต่เขาเจ้าอั่น
เออ
เฮ็ด อันนั้นใน อันน่ะ เบิ่งใน อันน่ะ
ค่ะ
อันน่ะ YouTube เขาเจ้านั่นน่ะ
เออ เขาเจ้า คือจั่งเอาขึ้นมาง่ายแท้ว่าติ
ว่าเพิ่นว่า เออ เขาเจ้าก็ไปหยอดไว้แล้วเขาเจ้าก็ไปเบิ่งเนาะ เออ ก็เลยได้ยินเขาเว้านี่ล่ะ
อืม
เจ้าของก็เลยลอง
อืม
เจ้าของก็เลยลองเบิ่งนะว่ามันสิเข้าบ่
อืม
เพิ่นว่า อือ
ค่ะ
เข้ากี่งวดติดครับ สองว่ะ
สอง
บึ้งเนี่ยนะครับ
แม่น
อืม ครับครับ ก็ มีทั้งเลขลอยมา มีทั้งบึ้งใช่ไหมครับ
แม่น อือ
บึ้งมันเป็นตัวแบบไหนเนาะ
บึ้งตัวสิ
เหมือนแมงมุมนี่ไหม
แม่น แมงมุมใหญ่หั้นแหละ พญาแมงมุมตัวดำดำ
อืม
ขนหลายหลาย
เอาขอดูแนวทางหน่อยครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใช่ไหม ไอ้บึ้ง บึ้ง
บึ้งนี่ได้ ได้แล้วเดะของ แต่ว่า อั่น ข้อยขอเป็นเลขลาว ข้อยขอลาวเนาะ
โอ
ขอข้าม้โขง
แต่ว่าของรัฐบาลยังไม่ได้ใช่ไหมเจ๊
ยัง
แล้ววันนี้ตำลาวได้ตัวไหนนะครับ
ตำ ตำลาวได้ อ่า
บ่อันนี้ลง
ห้า ตำลาวห้าหก ห้าหกสาม
อืมตำลาวได้ห้าหกสาม
อือ ตำลาวห้าหกสาม
ครับ
อ่า
ก็ วันนี้เนาะตำลาว ส่วนส่วนอันนี้เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นรัฐบาล
แม่น อันนี้ อันนี้เป็นรัฐ รัฐบาลจ้าอือ
อืม เป็นเลขใหญ่นะครับ
เลขใหญ่เด้อนี่พี่น้อง เลขใหญ่ที่ แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นตำลาวหรือว่ารัฐบาลไทยเราก็บ่
แต่แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่บึ้งใช่ไหม
บ่ อันนี้บ่แม่น อันนี้เลขฝันจ้ะ
อันนี้ฝัน
อันนี้ฝัน
ฝันว่าลอยมาเลยใช่ไหมครับ
แม่น ฝันลอยมาเลยนี่ เป็นโตลอยมาเลยนี่
ศูนย์สี่กับสี่หก
ศูนย์สี่กับสี่หกจ้าก็
ครับ อือฮึ
กลับเอาเนาะกลับเอาอือ
ครับเอาเป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางเนาะจ้ะ เป็นแนวทางอือ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขลับมาดามนะครับผม
อือ